เอาเจลลี่บุกเมล็ดเจียมาเป็นท็อปปิ้งในน้ำสีรุ้งมันจะเข้ากันไหมนะ
ทุกคน
คือฉันไปเจอเจลลี่ตัวใหม่ในเซเว่นที่บอกว่ามีเมล็ดเจียอยู่ด้วยสังเกตเด่นมากคือหน้าซองเขาจะเป็นหมีเบลลี่กอมน่ารักน่ารักที่สงสัยสุดคือเจลลี่มีเมล็ดเจียมันจะเป็นยังไง
จุด แต่ โห ทุกคน แล้วคืออยู่ในเนื้อเจลลี่จริงๆ ทั้งสองรสเลย มาลองกินรสสตรอเบอรี่กัน อืม เยลลี่เขาจะเนื้อนุ่มๆนะ คือทำมาจากบุก แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วย อร่อยอ่ะ ชอบตรงที่มี texture ให้เคี้ยวเมล็ดเจียกรุบๆเฮ้ยมันไปด้วยกันได้นะ
อืม
เดี๋ยวมาลองรสพีช อืม รสพีชก็หอม ความแบบมีอะไรให้เคี้ยว คือกินหมดเนี้ยอิ่มได้เลยนะ มันอิ่มนาน แคลน้อย แก้หิวได้อะแล้วก็มีวิตามินด้วยนะทุกคน คือถ้าแช่เย็นแล้วเอามากินอะได้
อืม
feel เหมือนกินไอติมเลย
แต่แกว่าแค่นี้มันพอเหรอวะ ปฏิบัติการสายรุ้งเรายังไม่ลืม เห็นคนเขาชอบทำกันแล้วใส่เยลลี่เป็นท็อปปิ้งนะ มาค่ะเราจะลองทำด้วยแล้วเดี๋ยวจะใส่เฮเจลลี่ไว้บนสุด นี่นะหรือน้ำสายรุ้งติดแกรมที่เขาว่าทำเป็นเล่นมันอร่อยนะเว้ยเจลลี่บุกเย็นๆกับน้ำซ่ามันก็เข้ากันดีอยู่
นี่ เสร็จแล้วทุกคน เจล ไปลอง
ได้ทุกคนเฮเจลลี่อร่อยเต็ม max ได้ประโยชน์เต็มๆจำหน้าน้องหมีเบลลี่กอมเอาไว้มีขายในที่เซเว่นทั่วประเทศอย่าลืมไปหามาลอง